สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเนาะโอ้ย มาถึงแล้วนะ เอฟ ซี นะรอจนเกือบหลับนะครับพี่น้อง เนาะอ่ะรอบที่สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี น่าจะสามรอบนั่นแหละครับนะ อ่า นะ
บอกมาเด้อไม่ดึงบินบาทเด้อมื้ออื่นเนาะ
รอบสองรอบสองเอาแม่ ถ่ายก่อน
โอ้ อันนี้เป็นรอบที่สองนะคะ ที่เราจะขนข้าวขึ้นแล้วก็ไปลงลาน ที่บ้านกวนบุญนะ เพราะว่าตรงนี้รถ นะคะรถสีข้าว
โหดจริงๆ
เข้ามาไม่ได้ข้าวปั่นรถปั่นเนาะมันเข้ามาไม่ได้
อ้าว
เอาคือค้างเติงเยิงอยู่ ไปไหมยายปูแย้งนะยายเจอ มันคือของเฮาอยู่บ่ โอ้โอ้โอ้พ่อ พ่อพ่อ ยานฝามันอันนั้น อ่าสองยายไปแล้วพี่น้องสองยาย ยายทองกับยายเจือ เกือบบุตรคอยได้อันนั้นน่ะ จากเจ้าแล้วเนาะ เออเอาเฮาไปตื้อหั่นละมันยังมีเห
ไปเล่นมันเงี้ย
เอาปูผ้าลานพี่น้อง นะ ชุดที่ไปเอาข้าวลงลานก็กำลังกินข้าวเนาะส่วนเราก็กินแล้วนะคะ ก็จะพากันขนข้าวขึ้นก่อน
แต่ว่าตกอยู่คือเก่านะพงไอ้นี่เอ้ยน่ะ เนี่ยคือบ่หญ้าปูนะ
ปูโดด
มันแกงละดึงนะ
ดึงไปทางนี้คนละหลาย ก็กะไว้ประมาณสักสามรอบนะพี่น้อง
โอ้ เตะไปน้ำหมดเลยนี่
มันพลาดเด้
เจ้านายโยนมาพี่โยนมา
อีเบะกับยายโยนเคิร์ดเด้ โอ้สองยายแข็งแรงนะพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่เล่นๆได้ ถ้ามีเงินเยอะๆนี่พายายไปเที่ยวตลาดนัดเต่างอยวันพุธนะ
พอจะจ้างหนูเนาะ อืม รุ่นนะจัดผัดโพ
วันนี้ก็ขนนะคะพรุ่งนี้น่าจะได้ปั่นนะ
ดอกพันเดียวนะเนี่ย
เป็นเย็นเบิด
มันล่นเบิดบ่ยาย
เดินไปยดอกปุแยงอยู่
หล่นเด้ มันหลายรอบมันดึงไป
มันโยนหลายเถอะ ข้าวก็มัดน้อยน้อยพี่น้อง
ที่จำ
ตาว่าเราปั้น
ถ้าเป็นของพวกเราก็จะสามมัดนะสองมัด
มีหกมัด
รวมเป็นหนึ่งมัด
ว่าเราปั้นคืน
อืม
ที่กำอันนี้
สี่กรัมของเราเก้าสิบนะ
กวางไปเยื่อนมันก็ยังไม่แกน เลื่อนลงมาเอาแม่พี่จังเลย
เรียนน้องบอก
เบาะในดองเห็นจะปั้นมือเอากระซ่อมโมเลรถไถก้อน ปีหน้า เนาะยายทอง
นี่ไม่ช่วยเยอะปั้นละแล้วกะ
มันจำเป็น
แม่เมื่อกี้ปุ่นเราเยอะปั้นนะ ในดองมันเลื่อนเลยเยอะปั้น
โอ้ง่ายให้ร้ายระบบมีห้าสิบหก ตกกระดุดเด้อ
รุดก็เอาไว้โยนขึ้นที่หลัง
น่าที่มันรถที่เก่าอ่ะนะมันเยื่อนอันนี้สิยันมา
ที่มันขึ้นรถนู้นมันชี้มันโยกกดยังไง
มันดึงเนี่ยนี่ เรื่อยๆเดี๋ยวนะจันเนาะ
อืม
เกี่ยวข้าวยาวพี่น้องเอ้ยมีแต่ เฟือง ยาวมากนะครึ่ง
ลงมาเลย
เกือบเมตรหนึ่งนะ ของเราผัดเกี่ยวเอาแต่รวงมัน
ไปน้ำเขา
มีสางเลยเนาะ เราไปเอ็ดอยู่บ้านเพื่อเบอร์ละสางแท้เนาะ คันดงบ่เมิดนะบ่เอาเงินนะเอาว่ะ เพื่อนี่ พี่ทนนะขนมคอมันมืออันนั้นได้บ่มันมือเบิ่งงูมัน โอ้ติดภูเขานะคะวิวทางด้านนี้
ผู้เว้นโบ
ขึ้นฮอดอีกีตี
ผู้เว้นผมโบ
การเลี้ยงข้าวนะคะ
ผู้บอกเขาไม่มากินข้าว มันเอามาพูดมันเนาะ กินน้ำมันได้ยากอยู่
มันมันไม่ย่านผีแล้ว
นะ
ก็จะเรียงข้าวแบบนี้นะเหมือนที่เราไปบ้านห้วยเบือกเลยนะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปเหยียบขยมขยมลงให้มันแน่น จะได้เยอะๆ
ไม่กินอะไรน้ำนะ
โอ้
พัดอะ
คอยเอ็ดคอยเอ็ด หมอโนดแห่งโทรมาติดตามผลอยู่
ทำนู่นตั้งถึงมาพักเลย
นี่พอดีได้เข้าเลย
อืมได้แล้วหนึ่งแถว
อย่าฟ้าหนมาไหนมันเต็มแล้วนี่
ว่าเนี่ยอะไรอีกได้นมมันกินหมด
หนมาหนโน่นหนท่านเราก็มาจัดนี้หรอบัดนี้
เดี๋ยวนี้หนห้องนั้นนี่
นี่เป็นเที่ยวที่สองนะคะรอบที่สอง ก็รอลุ้นรถติดลมอีกคือเก่า เมื่อกี้ติดสองที่สามที่บ่สองเนาะเฮ้ย
อืม
สองที่นะคะ
แต่ที่ดี
คลิปนี้จะประมาณนี้ทุกคนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ